ชาวเน็ตจับโป๊ะทิมพิธาหลังลืมสลับบัญชีโผล่กลางไอจีแอฟทักษอรตอนนี้กระแสจิ้นมาแรงอย่างต่อเนื่องสำหรับคู่ของแอฟทักษอรและทิมพิธาล่าสุดค่ะมีประเด็นออกมาอีกแล้วเมื่อชาวเน็ตสังเกตเห็นว่าทิมพิธาเข้ามากดไลค์ภาพในอินสตาแกรมของสาวแอฟซึ่งดูเผินๆก็ไม่มีอะไรแต่ความจริงแล้วทิมนั้นใช้ IG ที่เป็นบัญชีการเมืองเข้าไปกดไลค์รูปแอคเคาท์นี้ไม่ได้กดติดตามแอฟด้วยซ้ำหากจะเห็นรูปก็ต้องเป็นการค้นหาเพื่อเข้าไปดูโดยเฉพาะซึ่งงานนี้ค่ะชาวเน็ตหลายๆคนได้เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าพ่อลืมสลับแอคเคาท์ IG ที่ใช้กับพรรคการเมืองของทิมไม่ได้กดติดตามแอฟแต่กดถูกใจภาพของแอฟซึ่งเขาต้องค้นหาถึงจะเจอให้อารมณ์ประมาณว่าไม่ได้ฟอนะแต่ส่องอยู่พักนี้มีพิรุธไม่รู้ว่างานนี้มือลั่นหรือมาแอบส่อง
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ